สวัสดีเพื่อนๆชาวคริปโตเคอเรนซีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Crypto Verse Podcast กับดิฉัน แอดมินชาค่ะ วันนี้วันที่ สามสิบ กรกฎาคมนะคะ ถือว่าโหเร็วมากสิ้นเดือนแล้วนะคะ ทำไมแบบเวลานี่มันเดินเร็วเหลือเกินนะคะ เช่นเดียวกันกับ Zipmex ค่ะ ผ่านมาร่วม สิบ วันแล้วนะคะ นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมกับวิกฤตสภาพคล่องที่เกิดขึ้น แล้วก็ผู้เสียหายก็ยังไม่ได้รับสินทรัพย์คืนนะคะ และที่น่าสนใจที่จะมาเล่าในวันนี้ก็คือว่าเมื่อวานนี้นะคะ เป็นวันแรกที่กลต.ออกโรงมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ Zipmex โดยเฉพาะเลยค่ะ ดิฉันต้องบอกก่อนว่ากลต.ออกมาพูด หนึ่ง ชั่วโมงเมื่อวานนี้นี่ โอ้โห มันเต็มไปด้วยอรรถรสนะคะ ดุเดือดนะ คำว่าดุเดือดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าออกมาด่ากันอะไรทำนองนั้นไม่ใช่นะคะ แต่ว่าคือเราสังเกตจากเอ่อ แอคชั่นนะของท่านเลขาในการพูด โอ้โห ท่าน ท่านแทบจะไม่หายใจเลย ท่านเหมือนอัดอั้นตันใจอยากจะพูดมานานมากนะคะ ซึ่งปกติแล้วถ้าเกิดเราอ่านแค่ข่าวอย่างเดียวนะคะ เราก็มันก็จะเป็น text ใช่ไหมคะ ภาษาข่าวมันก็จะอีกแบบ แต่เมื่อวานต้องบอกว่าเป็นวันแรกที่ เอ่อ ถ้าใครที่มีโอกาสได้ดูก็คงจะได้สัมผัสถึงบรรยากาศนะคะ ว่ามันประมาณไหนนะคะ ท่านเลขาพูดนี่แบบโอ้โห หนึ่งชั่วโมงนะ แล้วก็มีผู้บริหารอีกสองท่านร่วมนะคะ ต้องบอกว่าโอ้ท่านพูดแทบไม่หายใจเลยนะคะ บอกว่า หนึ่งชั่วโมงนี่น้อยไปเลยนะ ถ้าเทียบกับ เอ่อ ทาง Zipmex แถลงเนี่ย ดิฉันเท่าที่ตามมาเนี่ย ให้เต็มที่เลย สิบ นาทีนะ เจ็ดถึงสิบ นาที ทาง ซี อี โอ Zipmex Zipmex ออกมาแถลง กลต.เมื่อวานนี้ชั่วโมงนึงเนี่ยน้อยไปเลยนะคะ วันนี้อยากจะมาเล่าว่า สิบ วันที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วสิ่งที่ได้จากการแถลงของกลต.เมื่อวานเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ แต่สิ่งที่ดิฉันจับได้จากการฟังเมื่อวาน หนึ่ง ชั่วโมงนั้นนะ ก็คือ เอ่อ ตั้งแต่ดิฉันตามฟังท่านเลขามานะคะ เป็น เป็นครั้งแรกเลยที่ดิฉันรู้สึกว่าโทนเสียงและก็อารมณ์ในการแถลงในการเสวนาในเมื่อวานนะคะ ดูเข้มข้นกว่าปกตินะคะ สัญญาณนั้นเนี่ยคือดู ดู ดูแล้วรู้สึกได้เลยว่าทาง ทางกลต.เนี่ยยังไม่ค่อย เอ่อ พอใจเท่าไหร่กับ action ของทาง Zipmex นะคะ ท่านก็ไล่มาตั้งแต่วันแรกเลยที่เกิดเรื่องวันที่ ยี่สิบ ท่านก็บอกว่าส่งหนังสือไปนะก็ชี้แจงมานิดนึง เหมือนกับยัง ก็ยังไม่ค่อยได้อะไร ก็ต้องส่งไปอีกรอบนึงในวันนั้นนะคะ ก็ส่งมาก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรก็แบบมาได้มาแบบปะติดปะต่อประมาณนี้นะคะ ก็แล้วมันก็มีเรื่องมีราวต่อเนื่องมาจนกระทั่งนะรวมรวม สิบ วันแล้วนะคะ ทีนี้ดิฉันจะสรุปสาระหลักๆในหนึ่งชั่วโมงของเมื่อวานนะคะ กลต.เนี่ยบอกว่า กลต.รู้ว่า Zipmex เนี่ยมีผลิตภัณฑ์ Zip Up Plus นะคะ ต้องบอกว่าเป็น Zip Up Plus นะคะ ที่มีเครื่องหมายบวกเนี่ย ในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะคะ เพิ่งทราบว่ามีก็คือวันที่ ยี่สิบ ซึ่งเป็นวันที่เกิดเรื่อง คือพูดง่ายๆพอเกิดเรื่องปุ๊บนะคะ Zipmex เนี่ยก็แจ้งมา กลต.ก็รู้ตอนนั้นแหละ แล้วก็ action นะคะ ให้บริษัทเนี่ยชี้แจงกับประชาชนอย่างที่เราได้ทราบกัน จากนั้นเนี่ย ต่อมานะคะพอหลังจากวันที่ ยี่สิบ เนี่ยต่อมากลต.ก็เข้าไปพบ ดี เอส ไอ กลต.มองว่ามันอาจจะผิดกฎหมายอื่นด้วยแต่ทั้งนี้เนี่ยก็ต้องมารอดูหลักฐานนะคะซึ่งตอนนี้ก็กำลังรวบรวมอยู่ แล้วกลต.เองก็กำลังร่วมมือกับตำรวจไซเบอร์นะเขาก็บอกว่าฟอร์มทีมกันอยู่แชร์ข้อมูลกันเพราะว่ายอดความเสียหายจำนวนผู้เสียหายเนี่ย ยังไม่นิ่งนะคะก็อันนี้ก็พูดค่อนข้างแบบย้ำหลายรอบเลยนะคะว่าฟอร์มทีมกับ ทางตำรวจไซเบอร์อยู่นะคะ และอีกอย่างก็คือทางกลต.ก็บอกว่าเนี่ยเรื่องมันเคลื่อนตลอดเลยนะเพราะว่าผู้บริหารเนี่ยบอกไม่หมดอ่า บอกไม่หมดอะไรอย่างล่าสุดนะคะที่ทางผู้บริหารเนี่ยไม่ยอมแจ้งเรื่องที่ Zipmex เนี่ยยื่นขอพักชำระหนี้กับศาลสิงคโปร์นะคะ ท่านเลขาก็ย้ำมากเลยว่า จริงใจจริงๆหรือเปล่ามันอย่างที่พูด อออกสาธารณะหรือเปล่าท่านท่านค่อนข้างย้ำตรงนี้นะคะท่านก็ขอถามกลับว่าจริงใจ จริงใจที่จะแก้ไขปัญหาจริงๆเนี่ยใช่ไหมนะท่านก็บอกว่าเนี่ยเรื่องมันเคลื่อนตลอดเลยตั้งแต่วันที่ยี่สิบมาเนี่ยแล้วก็มาเจออีกเนี่ยแล้วก็ส่งหนังสือไปให้นะคะก็ยังไม่แจ้ง ทางกลต.กลับมานะคะ ท่านเลขาอธิบายว่าไอ้เรื่องของยื่นขอพักชำระหนี้กับศาลสิงคโปร์เนี่ย ท่านมารู้ตอนประมาณ บ่ายสาม นะคะบ่ายสาม มีเวลาไม่กี่ชั่วโมงนึกภาพอาจจะ นั่งอยู่บ้านแล้วแบบอยู่ดีๆมาเจอแล้วคงจะแบบโอ้โหแทบจะดีดจากเก้าอี้เลยมั้งคะก็แบบว่ารีบสั่งการไปยัง พนักงานนะเจ้าหน้าที่กลต.นะให้ทำหนังสือต่างๆนะคะออกมา สั่งการให้ทาง Zipmex เนี่ยชี้แจงเรื่องนี้ด้วยนะคะซึ่ง ตอนนั้นวันนั้นที่ฉันเห็นข่าวนี้ออกมาจากทางกลต.เนี่ยโอ้โหมันเหลือเวลาอีกไม่กี่นาทีเองนะคะมันก็จะถึง deadline ที่จะต้องทำการแจ้ง ให้ลูกหนี้ทราบนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งเดี๋ยว detail ทุกท่านสามารถเข้าไปอ่านเพิ่มเติมได้นะคะและอันนี้แหละนะคะพอกลต.บอกว่าเฮ้ยช่วยแจ้งเราเข้ามาหน่อยเนี่ย ก็ทาง Zipmex เนี่ยยังไม่แจ้งนะคะกระทั่งเมื่อวานเนี้ยที่กลต.ออกมาแถลงข่าวมาพูดคุยไลฟ์สดเนี่ยค่ะกลต.บอกว่าก็ยังไม่แจ้งเข้ามานะ กลต.ก็เลยบอกว่าโอ้แบบนี้ไม่ได้แล้วจะต้องใช้มาตรการขั้นถัดไปก็คือเรียกตัวเข้าพบ เราจึงเห็นข่าวที่ออกจากสื่อเมื่อวานนะคะว่ากลต.เนี่ยเรียก ผู้บริหารเข้าพบที่สำนักงานเพื่อมาชี้แจงเรื่องนี้แหละค่ะเรื่องการยื่นขอพักชำระหนี้กับศาลสิงคโปร์เนี่ยค่ะ ทีนี้ในฝั่งของผู้เสียหายค่ะผู้เสียหายเนี่ยก่อนหน้านั้นก็ไป ที่ ตำรวจไซเบอร์มาแล้วรอบหนึ่งใช่ไหมคะวันที่หนึ่งสิงหาคมเนี่ยก็จะไป ยื่นหนังสือนะที่สำนักงานกลต.ซึ่งตรงนี้ ทางเลขาก็บอกว่าโอเคทราบเรื่องแล้วแล้วก็จะอยู่รับเรื่องเองกับมือนะคะในวันที่หนึ่งสิงหาคม และนี่ก็คือสรุปใจความหลักๆทั้งหมดนะคะที่กลต.ออกมาพูดเมื่อวาน ทีนี้ค่ะต่อมาเนี่ยเกือบสองทุ่มนะคะทาง Zipmex เนี่ยก็คือทาง ซี อี โอ นะคะ ดอกเตอร์เอกลาภก็ได้ชี้แจงผ่าน Facebook Page นะคะบอกว่า บริษัทสืบเนื่องจากที่กลต.ออกมาแถลงออกมาพูดตอนบ่ายสามนะคะทาง Zipmex เนี่ยก็ยินดีที่จะปฏิบัติตามคำสั่งของกลต.แล้วก็หน่วยงานภาครัฐอื่นๆเนี่ยอย่างเคร่งครัดเลย แล้วก็ยืนยันว่าทางบริษัทเนี่ยมีการบันทึกรายการทางบัญชี และก็มีหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรเพื่อที่จะชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างโปร่งใส นะคะก็ Zipmex ก็ชี้แจงมาสั้นๆประมาณนี้คือสรุปสั้นๆเลยเนี่ยก็คือว่าโอเคเราเรา เรายินดีปฏิบัติตามคำสั่งนะจะสั่งอะไรมาเราทำตามแหละไม่ใช่แค่กลต.และหน่วยงานอื่นด้วยหลักๆคือประมาณนี้นะคะ เอาละค่ะทีนี้เรามาดูในมุมขององค์กรเอกชนบ้างนะคะ ก็มีออกมา เสนอแนะนะคะมีออกมาสองสมาคมเมื่อวานนี้นะคะแล้วก็ วันนี้นะคะส, สมาคมแรกก็คือสมาคมสินทรัพย์ดิจิทัลไทยนะคะอันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าทางสมาคมสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ย ถ้าเกิดว่า Zipmex เนี่ยจะช่วยสรุปข้อมูลความเสียหาย ออของลูกค้าได้ไหมคือสรุปข้อมูลเรียกว่าของแต่ละคนน่ะเออเขามีแบบสินทรัพย์ดิจิทัลอยู่เท่าไหร่เพื่อที่ว่าลูกค้าเนี่ยจะได้เอาเก็บไว้เป็นหลักฐานซึ่งตรงเนี้ย มันก็จะช่วยลดภาระให้กับผู้เสียหายได้เอออันนี้ดิฉันก็เห็นด้วยนะดีดีมากเลยนะจะได้ไม่ต้องไปวุ่นวายเก็บแคปหน้าจงหน้าจอจริงๆเป็นสิ่งที่เราต้องต้องทำเองนะแต่ว่าเออบริษัท support หน่อยได้ไหมตรงนี้นะคะให้มันเป็น step ให้มันเป็นระบบเหมือน อย่างน้อยก็เป็นการแสดงความความรับผิดชอบนะ support ในระหว่างที่ลูกค้ายังไม่สามารถที่จะถอนออกไปได้นะคะ แล้วก็ก็ยังมีเสนออีกด้วยนะคะว่าเฮ้ยในกรณีที่ไอตัว Zip Up เนี่ยมันไม่ได้เสียหายทั้งหมดอะส่วนไหนคืนได้คืนน่ะคือเปิดให้เขาถอนเถอะเพราะว่าอย่างน้อยมันแสดงถึงเจตนาที่เราอยากจะบรรเทาความเสียหายที่เกิดขึ้นให้กับนักลงทุนในเบื้องต้นนะคะอันนี้คือทางสมาคมสินทรัพย์ดิจิทัลไทยก็ เสนอแนะมาประมาณนี้นะคะแล้ววันนี้ค่ะวันนี้ก็มีทาง อีกหนึ่งสมาคมนะคะสมาคมการค้าผู้ประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลไทย อ่าสมาคมนี้ก็ออกมานะอย่างที่เราทราบกันว่าเฮ้ยตอนนี้ความเชื่อมั่นของเทรดเดอร์ของผู้ลงทุนก็เริ่มแล้วล่ะโอ้โหมันจะยังไงต่อเนี่ยแล้วที่อื่นมันจะยังไง Zipmex มีปัญหาแบบนี้มันจะเป็นโดมิโนไปที่ที่อื่นไหมนะคะ ความกังวลมันเริ่มเกิดขึ้นนะในอุตสาหกรรมทางสมาคมการค้าผู้ประกอบเนี่ยก็ออกมายืนยันนะเป็นหนังสือออกมาบอกว่าเอ้ยเรื่องนี้ไม่ไม่ต้องห่วงหรอกคือทางสมาชิกของสมาคมเนี่ยรายอื่นๆน่ะ ที่ไม่เกี่ยวกับที่ไม่ใช่ Zipmex เนี่ยไม่ได้รับผลกระทบอะไรจาก ปัญหาของ Zipmex นะคือทรัพย์สินของผู้ลงทุนก็ยังถูกจัดเก็บไว้อย่างปลอดภัยนะคะอันนี้ก็ทุกท่านก็เออสบายใจได้นะคะหลายๆท่านอาจจะไม่ทราบนะคะสมาคมการค้าผู้ประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลไทยเนี่ยก็มีทาง คุณพีทนะคะคุณพีทพีระเดชเนี่ยคุณพีทก็เป็นผู้บริหารจากทาง Upbit Thailand นะคะแล้วก็อีกหนึ่งท่านก็คือคุณอัดทองใหญ่นะคะจาก Xpring Digital นะคะก็ทั้งสองก็เป็นประธานสมาคมร่วมกันนะคะ เอาล่ะค่ะทีนี้เราจะข้ามมาที่ฝั่งของนักการเมืองกันบ้างนะคะเริ่มมี การออกมาแสดง มุมมองในในเรื่องนี้นะคะก็ จากสองท่านนะคะท่านแรกเนี่ยก็คือจากทางพรรคไทยสร้างไทยอีกท่านหนึ่งก็จากพรรคก้าวไกลดิฉันต้องขอเกริ่นก่อนนะคะว่าทั้งสองท่านนี้เป็นบุคคลที่คลุกคลีอยู่ในแวดวงสินทรัพย์ดิจิทัลอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนที่จะไปเป็นนักการเมืองนะคะนั่นก็คือดอกเตอร์เรือบินนะคะทุกคนก็น่าจะพอคุ้นชื่อถ้าใครที่ติดตามวงการนี้มาอย่างยาวนานนะคะเพราะว่าดอกเตอร์เรือบินจากพรรคไทยสร้างไทยเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยก็เหมือนเหมือนจะทำเอ่อ exchange อยู่เหมือนกันนะแต่สุดท้ายก็เหมือนก็ก็ไม่ได้ทำแล้วแต่ว่า ก็ยังคลุกคลีอยู่ในแวดวงนี้นะคะแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือว่าคุณปกรณ์วุฒินะคะก็อยู่พรรคก้าวไกลนะคะก็เป็นคนที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะรุ่นแรกๆนะของ community เอ่อ cryptocurrency นะคะก็ทุกคน คนในแวดวงเอาง่ายคือคนในวงการเนี่ยรู้จักทั้งสองท่านเป็นอย่างดีอยู่แล้วแล้วตอนนี้ก็คือไปทำการเมือง ซึ่งเท่าที่ดิฉันอ่านดูเนี่ยก็พบว่ามุมมองของทั้งสองท่านก็จะ คล้ายกันแหละก็จะไปแตะในเรื่องของเอ่อว่า แสดงมุมมองว่ากฎหมายสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยมันยังมีช่องโหว่ นะคะมันมันยังมีช่องโหว่มันยังมีช่องว่างพอมีช่องว่างปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้ เอ่อเกิดการใช้ช่องว่างตรงนี้นะในการทำสิ่งที่มัน เอ่อไม่ไม่ถูกไม่ควรเพราะว่ามันมีช่องว่างให้ทำนะเนื่องจากว่ากฎหมายมันยังไม่ได้แบบ เข้มข้นมากเหมือนอย่างกฎหมายหลักทรัพย์นะคะซึ่งในมุมของดอกเตอร์เรือบินหรือว่าชื่อจริงก็คือดอกเตอร์ทันทีนะคะสุขโชติรัตน์เนี่ยไทยสร้างไทยก็บอกว่าเอ้ยกรณีนี้มันสะท้อนให้เห็นช่องว่างของกฎหมายนะคะซึ่งทางทาง บริษัทนะที่มีปัญหาก็คือในความหมายก็คืออย่าง Zipmex ที่เกิดขึ้นในตอนนี้ค่ะ ให้บริการผลิตภัณฑ์การลงทุน นะไอตัว ZipUp Plus เนี่ยซึ่งไม่ได้อยู่ในประเภทธุรกิจที่กลต.ให้ทำ แต่กลต.ก็ไม่ได้ห้ามไม่ให้ทำภายใต้แพลตฟอร์มเดียวกัน นะคะตรงนี้คืออยากทุกท่านลองนึกภาพนะคะว่ามันเราเราเราเวลาเราจะเข้า Zipmex อ่ะเราก็เข้าแอปมือถือหรือว่าเข้าในอะไรนะในในเว็บไซต์นี่แหละเข้าในที่เดียวนี่แหละเพียงแต่ว่าไอการฝาก ZipUp Plus เนี่ย คือเราเราเข้าประตูของ Zipmex ของแอป Zipmex ว่างั้นเถอะเพียงแต่มันจะมีการแยกระหว่าง Trade Wallet กับ C Wallet อะแต่คือมันอยู่ภายใต้แพลตฟอร์มเดียวกันประมาณอย่างนี้นะคะ ทีนี้ก็ ทางดอกเตอร์เรือบินก็บอกว่า ทางทางกลตเนี่ยยังไม่ได้แก้ไขกฎเกณฑ์ต่างๆอะไรพวกนี้ให้มันเท่าทันกับการพัฒนาการของธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลเพราะว่ากฎหมายเนี่ยใช้มาตั้งแต่ปีหกสิบเอ็ดนะคะ เช่นเดียวกันค่ะในมุมของคุณปกรณ์วุฒินะคะสสพรรค ก้าวไกลเนี่ยก็มองว่าเฮ้ยเนี่ยกฎหมายเนี่ยมันใช้มาแล้วสี่ปีนะ มันเขียนไว้กว้างๆแต่ว่ายังไม่ได้เจาะลึกเออซึ่งไอตัวบริการต่างๆของสินทรัพย์ดิจิทัลในสี่ปีที่แล้วกับตอนตอนเนี้ยมันเปลี่ยนไปเยอะกลต.ก็สามารถที่จะออกกฎระเบียบได้คือมันไม่ต้องถึงขั้นออกกฎหมายแต่ออกกฎระเบียบได้ประมาณเนี้ยอ่านะคะก็เพื่อที่จะทำให้มันแบบเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยเออประมาณอย่างนี้แล้วก็แตะมานิดนึงนะบอกว่าหรือไม่ก็คือทางกลตเนี่ยอาจจะหย่อนไปไหมในเรื่องของการให้ความรู้ประชาชนนะคะนี่คือมุมมองจากนักการเมืองทั้งสองท่าน คำถามก็คือแล้วในมุมของดิฉันเนี่ยดิฉันคิดเห็นอย่างไร ดิฉันมองว่าดิฉันเห็นด้วยนะคะว่าช่องว่างของกฎหมายเนี่ย มันมีอยู่นะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่ากฎหมายเนี่ยเราใช้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งมันเขียนไว้กว้างๆนะคะเขียนกว้างๆเลยแล้วก็ให้ทางผู้ประกอบเนี่ยไปใช้ดุลพินิจกันนะคะตรงนี้มันถือว่าเป็น ต้องบอกมันเป็นความเสี่ยงเหมือนกันเพราะว่าคือคำว่าดุลพินิจเนี่ย มันมันจะเอาอะไรมาวัดอะถ้ามันไม่ใช่เป็นในเชิงของปริมาณเชิงตัวเลขใช่ไหมคะ แต่ค่ะยังไงก็ตามค่ะสิ่งหนึ่งที่ดิฉันเห็นมาตลอดเนี่ยค่ะก็คือว่าความพยายามจากฝั่งของหน่วยงานกำกับนะซึ่งหรือกลตเนี่ยที่จะออกประกาศลูกต่างๆเพื่อลงดีเทลของกฎหมาย ให้มันเข้มข้นมากขึ้นนะคะในการที่จะบังคับใช้เนี่ย บอกได้เลยว่าคือคนในวงการนี่แทบจะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่ากลตยุคนี้ขยันออกกฎเกณฑ์มากนะคะและนี่ขนาดลองคิดดูนะคะว่าขยันออกกฎเกณฑ์แบบขนาดเนี้ย มันก็ยังมีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ ฉะนั้นเราคงต้องใช้ระยะเวลาอีก ต่อไปนะคะในการค่อยๆแก้ค่อยๆปรับนะคะปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าเอ่อไอ้เทคโนโลยีเนี่ยมันมันนำกฎหมายนะแต่กฎหมายเองก็ต้องเอ่อเร่งตามเหมือนกันนะคะแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างแหละมันต้องใช้เวลานะคะเพราะมันเป็นเรื่องที่ไปเกี่ยวข้องกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหลายฝ่ายนะคะกว่าจะคลอดแต่ละประกาศแต่ละ กฎเนี่ยเอ่อ hearing นะมีการอะไรนะ focus group นะคะพูดคุยกันนะคะถึงจะได้ออกมาเป็นหนึ่งเรื่อง ซึ่งบางเรื่องที่ออกมาแน่นอนมันก็อาจจะไม่ได้ถูกใจผู้ประกอบหรือว่าถูกใจผู้ลงทุนไปซะทั้งหมดนะคะ แต่ว่าถ้าเราลองมาสวมหมวกในมุมของหน่วยงานกำกับเนี่ย อันนั้นก็คือหน้าที่ของเขาที่เขาต้องทำเนาะ คุ้มครอง คุ้มครองผู้ คุ้มครองผู้ลงทุน แล้วก็ส่งเสริมนวัตกรรมนะคะ เป็น เป็นเรื่องที่ก็ต้องไปหาสมดุลกันนะคะ มาถึงนาทีนี้ดิฉันก็ต้องบอกว่าขอให้กำลังใจทุกฝ่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลต.ในฐานะหน่วยงานกำกับทั้งฝ่ายผู้เสียหายนะคะ ขอให้มีกำลังใจนะที่เข้มแข็งค่ะ รวมถึงทาง Zipmex เองนะคะ ดิฉันก็ขอให้เออให้มีเงินทุนมาเร็วๆเถอะนะคะ จะได้เอามาจัดการกับวิกฤตในครั้งนี้นะคะ ก็รายย่อยก็จะได้แบบสินทรัพย์ของตัวเองกลับคืนนะคะ ดิฉันเคยมีโอกาสคุยกับรุ่นพี่วงการหุ้นแบบโหอยู่มาตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์เลยนะ เขาก็พูดทำนองว่าเออสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ มันก็คล้ายๆกับการเกิดขึ้นในยุคแรกของตลาดหุ้นแหละ มันก็จะวุ่นวายลุงตุงนางกันแบบนี้แหละ ทั้งผู้เล่นทั้งหน่วยงานกำกับนะ กว่าจะตั้งไข่ กว่าจะมีกฎหมายออกมากำกับนะ กฎหมายหลักทรัพย์เนี่ยออกมากำกับอุตสาหกรรมเนี่ย แล้วก็คุ้มครองผู้ ผู้ ผู้ลงทุนได้อย่างในปัจจุบันเนี่ย ก็ล้มลุกคลุกคลานกันมานะคะ ประมาณอย่างนั้น โดยสรุปนะคะ Zipmex เนี่ยน่าจะให้บทเรียนสำคัญกับทั้งกลต.นะ กับทั้งผู้ประกอบธุรกิจ กับทั้งผู้ลงทุน นับว่าเป็นอีกหนึ่ง crisis ของวงการค่ะ ที่มันต่อเนื่องมาจาก บี เอ็กซ์ นะ แล้วมันก็ตามมาด้วย เอ่อ Bitkub ในตอนนั้นที่ เอ่อ แอปล่มเนี่ย คนแห่มาเป็นลูกค้าเขา ตอนนั้นก็วุ่นวายอีลุงตุงนางมากนะคะ ดิฉันจำได้แม่นเลย บทเรียนเนี้ย บทเรียนเหล่านี้ค่ะ มันบอกพวกเราว่า ทุกคนนะที่มีส่วนได้ส่วนเสียในวงการนะ จะต้องเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน กับโลกของสินทรัพย์ดิจิทัล ซึ่งมันเป็นสินทรัพย์ใหม่ มันเป็นประเภทธุรกิจใหม่ ที่มันต้องการระยะเวลาในการเติบโต และเราเองในฐานะนักลงทุนก็ต้องการการเรียนรู้ โดยเฉพาะการเรียนรู้จากประสบการณ์ตรง เพื่อจะเติบโตขึ้นอย่างแข็งแกร่ง เป็นนักลงทุนที่เก่งขึ้นกว่าเมื่อวาน ในเวอร์ชั่นของเราค่ะ เอาล่ะค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวที่เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีนะคะ ฝากติดตามข้อมูลข่าวสารกันได้ที่เพจ Crypto by eFinance Thai ค่ะ แล้วก็ที่ Crypto Verse Podcast นะคะ ทุกวันทั้งที่เพจและก็ที่ YouTube Channel eFinancethai ที วี สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ